กินข้าวต้มบ่ย่า
ข้าวต้ม
กินข้าวต้มมัด ข้าวต้มข้าวก่ำ ตาออดกินนำแม่เนาะ โพดสิแซ่บเนาะตา จ้า เอิ้นเอื้อยแน่ มากินนำกันจ้า
บ่ได้ไปเอาปลาบ่คุณ
ไปเอาแต่ปลามาเฮ็ดส้ม อยู่ในตู้มีอยู่ ไปเอามากินนะ
ส้มไหม
ส้มปลา
นี่บ่
แก้วเฮ็ด เอามาหมู่บ้าน เป็นนะบ่แก้ว เป็นแล้ว
มื้อหนึ่งกินเอา
แล้วเข้าตู้เย็น
อบอุ่นนะคะ
มันเฮ็ดแซ่บ
แม่ลูกมากินข้าวด้วยกัน กินข้าวต้มหัวหงอก กินข้าวต้มมัดนำกันเด้อจ้า ข้าวต้มข้าวก่ำ
ดักแด้สารคาม
ว่าแล้วส้มปลามา
เดี๋ยวอยู่ ส้มปลา มื้อหนึ่งกินเอา
ปิ้งเอา อบเอา
แซ่บบ่คะย่า แซ่บบ่จ้า ย่า ยิ้ม เฮ็ดจังซี่ย่า <laughs> นะคะ รักย่าจ้า รักย่าจ้า กินข้าวต้มบ้านย่าเด้อ เอื้อย กินข้าวต้มบ้านย่าเด้อ อีตือ มากินข้าวต้มบ้านย่านำกันเด้อจ้า แซ่บๆ จ้า มาหาแม่ มาหาย่าเนาะ ได้กินข้าวต้มเนาะตา ข้าวต้มข้าวก่ำแซ่บๆ เด้อ ข้าวต้มข้าวก่ำแซ่บๆ เด้อจ้า